มาดูกันที่เรื่องของยาเสพติดกันบ้างต้องบอกว่ามีมาให้คุณผู้ชมเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะคะ
อืมครับผม อ๋อใช่ครับ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในสังคมด้วย
ใช่แล้วค่ะโดยทางด้านหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้ตรวจยึดยาบ้า
ครับ
แปดแสน เม็ดนะคะที่บริเวณท่าข้ามอนันตราบ้านสบรวกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย กองกำลังผาเมืองโดยกองร้อยทหารม้าที่สี่หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการลาดตระเวนเพื่อป้องกันการกระทำความผิดตามพรบยาเสพติดบริเวณท่าข้ามบ้านวังลาวหนึ่งตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยได้ตรวจพบเรือกาบหนึ่งลำนะคะพร้อมกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจำนวน สองถึงสาม คนค่ะล่องเรือไปทางสามเหลี่ยมทองคำของอำเภอเชียงแสนทางหน่วยจึงได้ประสานกับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตเชียงรายในการตรวจสอบบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะคะและได้จัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วทำการลาดตระเวนตรวจพบรถกระบะต้องสงสัยสีดำจอดอยู่ข้างทางบริเวณท่าข้ามอนันตราบ้านศพรวกตำบลเวียงรถคันดังกล่าวค่ะเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ขับหลบหนีไป จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบก็ตรวจพบเป้กระสอบบรรจุอยู่ในถุงดำจำนวนสองเป้นะคะจากการตรวจสอบภายในค่ะก็พบว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้าเป้ละ สี่แสน เม็ดนะคะรวมยาเสพติดทั้งสิ้น แปดแสน เม็ดด้วยกันค่ะ
ทางด้านของพลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ เพื่อตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็แถลงข่าวกรณีการตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าว บริเวณบ้านศพรวกตำบลเวียง จากนั้นทางหน่วยจึงได้นำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรเชียงแสน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ